กาแฟโรงสีนะครับ อันนี้
เป็นเมกาโน่หรือ black ดีคะ
อะไรนะฮะ
เมกาโน่หรือ black ดี
อะ
เอาอเมริกาโน่หรือ black ดีคะ
เอา black ไม่ไม่ไม่ใส่อะไรเลยครับ
black
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาครั้งแรกครับกาแฟโรงสีครับกาแฟโรงสีเมื่อกี้ผมมาจากน้ำตกตรอกนองตรงข้ามน้ำตกตรอกนอง อยู่บนถนนอำเภอขลุงกับอำเภอมะขาม
ไออันนี้
นะครับ ที่ถามว่าทำไมชื่อกาแฟโรงสีเพราะว่าแต่ก่อนเป็นโรงสีใช่ไหม
หมูหยองน้ำพริกเผา ค่ะเมื่อก่อนเป็นโรงสีข้าว
นี่ราคาก็ราคาธรรมดาทั่วไปครับของผมสั่งกาแฟโรงสีเอ้ยมีกาแฟโรงสีด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นแบบไหนกาแฟโรงสี
กาแฟโรงสีจะเหมือนเอสเปรสโซ่แต่จะเข้มกว่าช็อตนะคะ
อ๋อเข้มกว่าหน่อยนึง
ค่ะ
เอสเปรสโซ่ของผมสั่งอเมริกา black coffee ไม่ใส่ไม่ใส่อะไรเลยเย็นก็ห้าสิบบาท
ค่ะ
วันนี้ก็มีขนมนมเนยเยอะแยะเออนี่อะไรเนี่ยน่าสนใจ
อันไหนคะข้าวตังข้าวตังโบราณค่ะ
นี่ ต้องจิ้มอะไรไหมครับ
ไม่จิ้มอะค่ะเพราะว่าเขาทาน้ำ น้ำซอสอยู่แล้วอะค่ะ
ต้องลองกินครับกาแฟโบราณอันอันหนึ่งนะครับสามสิบบาทก็อันละสิบบาท ครับมีของกินเล่นครับเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกตรงข้ามกับอยู่ติดวัดนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมลองชิมดูนะครับพาไปดูด้านนอก
คือไม่ไม่ได้
นี่เข้ามาครับนี่ครับ อยู่ตรอกนองบนทุ่งเข้นะครับ นี่กาแฟโรงสี <laughs> นี่ครับอยู่ทางไปอำเภอมะขามจังหวัด จันทบุรีครับ ส่วนทางนี้ไปอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ ฝั่งกระนู่นฝั่งคู่เส้นขนานกันจะเป็นฝั่งนี้เป็นจะถนนสุขุมวิทนะครับ อันนี้ก็ทางไปน้ำตกตรอกนองเมื่อกี้ผมเพิ่งมาไปครับ สวยครับเป็นส่วนหนึ่งของน้ำตกพลิ้ววันนี้เมฆฝนเต็มเลยครับ เมฆฝนหมอกครับโอ้สวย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  อ่าข้างๆก็จะเป็นวัด ปราสาททองโอสถฮะ ชื่อวัดอะไรนะ ชื่อวัดตรอกนองเหรอ ปราสาททองโอสถ โอเค อันนี้ครับ ครับโลกแฟโรงสีครับ เขาจันทบุรีครับสวยครับ ดูมาเห็นไหมสวยมากครับ ครับแชร์กันครับเดี๋ยวผมไปกิน เปิดไหม Open Daily เจ็ดโมงครึ่งถึงสิบหกสามสิบครับ
อ่าโรงสีกาแฟ
กาแฟโรงสี
โรงกาแฟโรงสี
อ่ารูปไหนครับเนี่ยนี่รูปสวยครับ กาแฟอะไรนะกาแฟโรงสี อยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัด จันทบุรีวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมหกแปดครับได้มีโอกาสมาชิม ผงเข้มสนิทติดทนนานครับ แล้วต้องกินกับอะไรนะ
เรียกเลยนะคะ
อันนี้กินกับเอ่อข้าวเกรียบข้าวเกรียบอะไรนะข้าวเกรียบเมืองจันทร์ ข้าวเกรียบ
อ่าข้าวตังค่ะข้าวตังโบราณ
ข้าว ข้าวตังโบราณ อืม ผมกินน้ำแรกครับ
อร่อยใช่ไหมคะ
อืม มันแบบ กลมกล่อมอ่ะ มันแบบมีหวานนิดๆไม่รู้ครับ ผมก็ อืม แบบ หวานเล็กน้อย มันแบบแล้วกรอบ อืมกรอบแบบ มันไม่เหนียวกรอบดี อืม แล้วก็ชิมกาแฟครับ อืม ครับ มาหาเลยครับ มาซื้อตรงข้ามเต้าฟังเลยครับ สวัสดีครับ ตรงนี้